สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกันอีกแล้วครับ กับอีสานฮั่นแล่ว คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเฮ็ดแนวกินแซ่บๆ อีสานบ้านนาเฮาครับ ไปได้ปลานิลมาพี่น้องมื้อนี้ นิลตัวใหญ่ๆ มื้อนี้พาพี่น้องมานึ่งปลานิลกับเป็นตำแจ่วบักเขือเทศครับ ผักเฮาสิใส่มื้อนี้ ได้ผักกาดดอก ผักกาดซ้อมกับเห็ดนางรมมาครับ เห็ดนางฟ้า ก็ผิด มานึ่งปลากันพี่น้องนี่ครับ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะมื้อนี้ อาหารอีสานบ้านนาเลยมื้อนี้ จัดแบบแซ่บๆ มานึ่งปลาก่อนพี่น้อง เครื่องนึ่งปลาเฮาใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด สมุนไพรเฮาดับคาวลงไปครับ ใส่ปลาลงไปครับ ใส่เครื่องสมุนไพรเฮาฮ้องไว้ ปลาลงไปเลย ปลาหมักเลยครับ นี่ใส่บ่มีหยังหลายแล้วครับ เกลือ ผงชูรส รสดี แล้วแต่ผู้มักครับ ตามใจชอบเลย ใส่ผักลงไปกันพี่น้อง ผักแนวมันนี่สุกยาก นี่ครับ ต้นดอกผักกาดมันสุกยาก ใส่ลงไปก่อนนะครับ ใส่เบิดเลย ชึบ บ่ต้องมีพิธีรีตองหยังหรอกพี่น้อง นำมันลงไปเลยครับ นึ่งปลาตำแจ่วมะเขือเทศแซ่บๆ เห็ด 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 เต็มซึ้งเลยพี่น้อง เรียบร้อย นึ่งปลาเฮา ผักเน้นๆ ผักเต็มซึ้งเลยครับ ปิดฝาเลย ระหว่างรอปลาสุกพี่น้องไป เอาอีก ผมจะไปจี้พริกไว้ตำแจ่วกันครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งผมสิตำแจ่วสูตรใด มา มาพี่น้อง มาตำแจ่วเฮาบัดนี้ นี่นะครับ เนี่ยเฮาจะได้ใส่ ผมไปจี้มาว่าหั่น พริก หอมแดง กระเทียมครับ บักเล่น บักเล่น บักเขือเขือแล้วครับ หอม ผักชี พริกลงไปเลยครับ แล้วแต่ผู้ใดมักเผ็ดมักบ่เผ็ดเด้อพี่น้อง หอมแดง กระเทียม จี่ ตำ ได้ที่แล้วพี่น้อง นี่พระเอกเฮา บักเล่น บักเล่น เกลือส้มครับ ใส่ลงไปเลย ยั่วๆ ครับบัดนี้ ตำบ่ได้ มันเป็นน้ำ มันเข้าตาครับ ปรุงพี่น้อง เครื่องปรุงก็ง่ายๆ ครับ ขาดบ่ได้ คือเก่าเหมือนเดิมครับ อีสานฮั่นแล่ว ของแซ่บ ของแซ่บจักหน่อย ปลาแดกครับ ปลาแดก ปลากระเดิดเป็นตอนเลยครับ ใส่ หยอดปลาแดกล้มลงจักหน่อยพี่น้อง ปลา ปลา ยั่วเลยครับ บ่ใส่บักนาวเด้อพี่น้องเด้อ เกลือเฮามันส้มอยู่แล้ว หอม หอม เก็บมาว่างั้นครับพี่น้อง หอมใหม่ๆ สดๆ ชิมดูครับ จางจักหน่อยพี่น้อง ตากล้องชิมดู ชิมแจ่วครับ ชิมแจ่ว
ต้องเอาเข้าพุ้นนะ จ้ำ
นัวขนาดครับ
แซ่บ
อีสานฮั่นแล่ว บ่ต้องห่วงครับเรื่องนัว
ต้องเอาข้าวจ้ำ ก็แม่พาเฮ็ด
เดี๋ยวตักใส่ถ้วยให้เจ้าเอาข้าวจ้ำให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว
เบิ่งแจ่วผมว่ามันป่นโลดพี่น้อง เต็มถ้วยอาญะ นี่ครับ แจ่วบักเลน แจ่วบักเลน แจ่วบักเขือเทศ เพราะวิสัยบ้านผมเอิ้นบักเลน ปลาแดกเป็นโตเลย แม่บ้านเพิ่นมักครับ เพิ่นสิสีก คุยหน้าเด้อ พอ แล้วพี่น้องเฮาไปเบิ่งนึ่งปลาเฮานะ สุกไป
เนี่ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ไปกินข้าวกินน้ำนำกันพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นึ่งปลาเฮา เบิ่งเลย มา มา มากินข้าวนำกันพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แพมๆ อายทวนๆ เลยครับ เบิ่งแจ่ว เบิ่งแจ่ว แจ่วบักเลนครับ น้ำลายแตก ปัดข้าวค่อยลิงกันพี่น้อง ชิมเบิ่งนึ่งปลาก่อน แจ่ว แจ่ว คุยแล้วครับ มีนางฟ้าครับ สุดยอดเลยครับ ครับ คำเข้าคุยปลา คุยแจ่ว คักปานหยัง แซ่บคักพี่น้องเอ้ย นึ่งปลา ผัก ตากล้องน้ำลายแตกเอือกเอือกเอือก เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นึ่งปลา แจ่วบักเขือเทศ ไผบ่มักปลานิลกับปลาข่อปลาดุก นึ่งก็แซ่บคือกันครับ
ปลาดุกพะนะ ข้อยบ่เคยกินดอกนึ่งปลาดุก
นึ่งปลาดุกก็แซ่บ
แต่ไทหนองคายอะพี่น้อง
นั่น ผมมีสายบ้านผมนึ่งปลาดุก นึ่งฮอดกบ แจ่วคุยเอาเลยครับ แจ่วมะเขือเทศ ปานป่นครับ ครับ กินก่อนอิ่มก่อนนะจ๊ะ ตากล้องจ๋า แต่คำให้พี่ให้น้องมันก่อน คุยเนื้อปลาครับ คุยแจ่วเฮามัน สุดยอดพี่น้องเอ้ย ปลาแจ่วบักเล่น เฮ้ย ดอกบักใหญ่ นึ่งแล้วมันโหดเบิด นะครับ สำหรับนึ่งปลาแจ่วมะเขือเทศ ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คอยติดตามกับอีสานฮั่นแล่ว ว่าสิพาพี่พาน้องเฮ็ดหยังอยู่หยังกิน พ้อกันคลิปหน้าครับ พี่น้องครับ บ๊ายบาย